กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมกันอยู่ผมนะ idleงานดีภาพสวยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะว่าจะเป็น Ragnarok นะจักรวาล Summoner War นะ Honkai Star Rail นะแล้วก็ เกมนี้นะจะมีคนเล่นอยู่นะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะฮะ ลุย ภาพสวยนะฮะน่าเล่นมาก มาถึงก็เจอบอสสุดหล่อเลยนะฮะอันนี้ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะผมตัวใหญ่มาก บอสตัวเท่าบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมขอตั้งปุ่มก่อน ไม่งั้นเดินไม่สะดวกเนาะ เนี่ยดึงลงมาแถวนี้ บันทึกโอเคนะฮะ โอเคลื่อนปื๊ดแล้วนะฮะก็ให้อด auto กันนะฮะ ก็ใส่กับบอสก่อนเลยครับ อันนี้ฉากนี้เน้นไปที่บอสนะฮะภาพกราฟิก แบบนี้เลยนะตัวละครจะเล็กหน่อย อ่าตอนนี้ก็มีเรา ของเพื่อนของเรามาช่วยนะฮะอีกสามคนเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ใช้ skill ไป เฮ้ย ใช่เปล่าหรือว่าเปลี่ยนตัวละครวะ อ๋อเปลี่ยนตัวละครเลือกตัวละครได้ขวามือครับผม กดแล้วนะฮะ ให้มันใช้เองอัตโนมัติ เราก็เป็นธนูครับคอยยิงนะอย่างเดียว นี่ปล่อย skill โอ้โห อย่าบอกนะมาช่วยเราขนาดนี้ บอสไม่ตายก็ให้มันรู้ไปนะผมดูโอ้โหคนมาลุมตีเพียบเลยนะ ก็กด skip ข้ามไปนะฮะ เป็น title ช่วงแรก อ่านี่มาของจริงแล้วไปไงวะ เฮ้ย ผมเดินลงมาตกเฉย เดินตาม quest เปล่าวะ อ๋อทำทุกอย่างตาม quest นะฮะซ้ายมือ นี่ครับผม ไปไหนต่อ <laughs> ไปยังไงล่ะวะล่วงมาแล้วอ่ะ เวรกรรม เปลี่ยนตัวละครได้ครับผม เดินไปดูตาม้าตาเรือเลยอ่ะ โอ้โห ชิบหายแล้วไปไงวะเนี่ย โหแล้วหมุนจอไม่ได้ด้วย เดี๋ยวทำตาม quest ดีกว่าง่ายดี เดี๋ยวมันก็พาไปเองนะนี่เห็นไหม chapter หนึ่งครับผม เดินมาตกสักไกลเชียวนะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจครับทำตาม quest นะฮะแค่นั้นเอง เนี่ย ภาพมันสวยแต่มุมมองมันปรับไม่ได้ครับ ได้แค่นี้ ผมก็เป็นแท้งนะฮะ แบบ auto real ๆ อันนี้เดี๋ยวให้มันใช้ท่าไม่ตายเอง ถ้าหลอดเต็มนะผม เฮ้ยปรับได้มุมกล้องอยู่นี่นะฮะ โอ้นี่เอามุมใกล้มุมไกลได้หมดนะฮะนี่ ระยะนี้ก็ได้ครับผม ภาพสวยมากนะฮะ ใกล้แล้วใกล้เต็มหลอดแล้ว ก็ดู quest ด้วยนะฮะ ก็เหมือนอ่าพวกเก็บวิวอะนะฮะ แต่ว่าภาพสวย เป็น idle เก็บวิวนะ ภาพสวย เราจะเล่นใช้ skill เองก็ได้นะ แต่ว่าปล่อย auto ดีกว่า นี่ทำ quest เสร็จแล้วก็รับไปนะฮะ แบบสองมองง่ายไหมมองง่ายกว่า แบบสามนี่ไกลเลย แบบสี่นี่ใกล้มากนะ แบบหนึ่งดีกว่า ต่อไปก็ทำอะไร up level นะฮะ ให้ up เท่าไหร่วะห้าเหรอ อ่าเสร็จแล้วก็ รับของรางวัลไปนะฮะ <coughs> ก็ถือว่าเป็นเกมเก็บเวลที่ภาพสวยมากนะฮะ ดูแล้วเพลินตามาก มีอะไรปรับไหม Setting นะฮะ นี่ไงปรับภาพสูงสุดได้อีกนะครับผม โอ้โห อะไรจะดีขนาดนั้นเชียว อันนี้ปรับสุดแล้วนะฮะ เนียนกว่าเดิมอีกนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อัพตามที่เขาบอกนะ Attack อัพเผื่อเลย อ่าตังหมด <laughs> อ่ารับ quest ไปนะครับผม รับไปนะฮะ เดี๋ยวสักหน่อยน่าจะเจอบอส อ่าได้ดาบมาแล้วนะฮะ ก็ติดตั้งอาวุธนะฮะ ดีๆอันไหนดีวะ <laughs> เอออันนี้ดีกว่าครับ <coughs> อัพเลเวลพร้อมด้วยนะยังยังยังใครไม่สั่ง โอเค ต่อไปก็ติดตั้ง armor นะฮะ อันนี้ดีที่สุด ใส่เข้าไป rune ยังไม่นี่มีการใส่ rune ด้วยนะ เวอร์ชันนี้มีการ craft อาวุธเอกคัมภีร์ด้วย รับไปแล้วก็ Attack สิบห้านะฮะ ถ้าตังไม่พอก็ตี monster รอไปก่อนนะปล่อย bot ไป อันนี้เสร็จแล้ว Complete เอช พี สิบห้านะฮะ ก็รับไปนะครับผม ดูเพลินอ่ะภาพมันสวยไง ปรับ หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ได้นะฮะ อ่า เอ ที เค Boost สามสิบ ลุยนะครับผม แสดงว่ามันต้องการให้เราแบบเก่งแล้ว เฮ้ย ไม่พออ่ะ อ้าว พอเฉย เดี๋ยวลองเงินนะ อัพ เอ ที เค อีก สามสิบนะตอนนี้ เฮ้ย เงินเราพออยู่นะ อัพไป สามสิบ โอเคนะ อัพ เอช พี สามสิบนะง่ายๆ ต่อไปเวส ซ้ายมือเนาะ อัพคริ ไหนวะ นี่ไง ฮะ อัพ crit damage เท่าไหร่อ่ะ สามทับห้า คืออะไรวะ อ๋อ อันนี้ ข้างล่าง ข้างล่างนะฮะ crit damage ไม่ใช่ crit rate นะผม แต่ผมลองเป็นธนูดูก่อน นี่ลองเป็นธนูนะฮะ น่าจะยิงแรงธนูนะฮะ Hero level up นะฮะห้าเลยเหรอ ต้องหาคัมภีร์ Hero level up ห้า เราเลือกธนูดีกว่านะฮะยิงซอยไว อ่า พอ ไม่ถึงอีก เฮ้ย โอ้โถเอ้ย อ๋อ ทุกตัวเลเวลห้าป่ะวะ โอเค ใช่ Hero skill level up จัดไป เราเลือกธนูนะ skill อยู่ขวามือนะ อัพไม่ให้เต็มเลย โอ้โห ได้แค่นี้ โอ้มีอัพสกง skill level อีกต่างหากนะ แยก เอ ที เค แยกของเราอีกต่างหาก ไป เอ ที เค สี่สิบห้านะตอนนี้ เมื่อไหร่จะเจอบอสไม่รู้ อยากเจอบอสเนี่ย อ่า เอช พี สี่สิบห้า ต่อไป อ่า Weapon Combine บวก <coughs> ตีบวก Combine Armor เหมือนเดิม ตีบวก บวกไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย Combine Armor เก็บไว้ก่อน จะไม่ได้ ยังยังไม่ได้ของเลย ไหนบอสมันเจอตรงไหนวะ นี่มาแค่หนึ่งขีดห้าอยู่เลยนะเนี่ย ตีตั้งนานเนี่ย หนึ่งขีดห้าเวฟห้าเลยฮะ นี่ เวฟหกแล้ว ลองวิ่งหนีดิ ก็มีอันนี้ด้วยเนาะ นี่ quest ต่างๆนะ ก็รับไปนะผมง่ายๆ เล่นชิวๆสบายๆนะ claim all ก็ได้นะ อยู่ซ้ายมือล่างนะ เล่นไปเรื่อยๆ ง่ายๆ ทำตาม quest Battle Pass ก็มี อันนี้ก็ใส่อาวุธ หรือว่ามันให้ใส่อาวุธที่มากดีกว่า ใช่ อันนี้ เปลี่ยนแล้ว Combine อ๋อ combine ต้องมีหินสีเขียวนะผม เมื่อกี้ผมไป combine ซะเยอะเชียว เนี่ย ต้องไม่รู้จะได้ตอนไหนอีกหินสีเขียวเนี่ย มองข้างบนก็ได้ง่ายๆ ก็ประมาณนี้